มาครับมาครับ มา เดี๋ยวผมจะพามาเช็ค มอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับสองนิ้วดูดสองนิ้วออกสองนิ้วนะครับยี่ห้อ VENZ สาม HP สองจุดสอง เค ดับเบิลยู สามแรงนะครับใช้ capa เจ็ดสิบไมโครนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะครับว่า เกิดจากอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาเช็คกัน อันนี้ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับบอกว่าไหม้ ก็เพลาไม่หมุนแล้วนะ ก็ถอดออกไปเลย ผมดูจากสีแล้วน่าจะไหม้ กล่องเกิงละลายหมดเลยนะครับตัวนี้น่าการหนักนะครับควร ยี่ห้อเว้นนะ ยี่ห้อเว้น จริงๆแล้วถ้าใช้งานไม่หนักจริงนะครับ ก็ไม่พังง่ายฮะเว้นเป็นปั๊มที่ดีมาก เป็นปั๊มที่ดีรุ่นหนึ่งเลยแหละนะ แล้วเราก็จะวัดคาปาด้วยฮะ ผมส่องส่องดูแล้วน่าจะลวดไหม เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะเช็คแล้วก็จะแจ้งราคาลูกค้าครับ ตัวนี้คาปา เดิมๆเลยนะ เจ็ดสิบ ยู เอฟ วัดดูนะครับเหลือกี่ไมโคร เหลืออยู่ห้าสิบสาม ยู เอฟ นะครับก็ ค่าตกด้วยนะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนด้วย เราก็ไปดูลูกปืนต่อนะครับไม่แน่นอนนะฮะเราก็ ถอดออกเลย เอามาถอดดูสีขดลวดกัน ผมจะถอดอันนี้ออกก่อนนะ ละลายขนาดนี้นะครับน่าจะไหม้พอสมควร น่าจะ อาการนี้น่าจะปั๊มทิ้งไว้นะครับ เพราะ น่าจะปั๊มทิ้งไว้แล้วก็ ไม่ได้ปิดเลยนะครับ ใครที่กำลังรับชมอยู่นะครับถ้าชอบก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับผม ช่วงนี้ทำงานคนเดียวครับผู้ช่วย ไม่มีเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆนี่เด็กฝึกงานเด็กคนทำงานหายากมากนะครับ มาก็ใจไม่รักพอไม่ไม่รักก็ไม่ค่อยอยากจะทำกันนะครับ อ่า อ๋อ อันนี้ลูกค้าผมน่าจะถอดมาแล้ว เราไปถอดกันดูอีกที โอ้ ลูกปืน ติดเลยครับ โอ้ ไม่ติดเลยครับผมต้องยกกระแทกครับ โอ้โห อ้าว ไม่นะครับ ไม่ยับเลยแล้วก็ ทำให้ อ่าไมล่าละลายนะฮะ ไมล่าละลายใช่ไหมครับ แล้วทำให้ทุ่นกับแม่เหล็กนะฮะ ทุ่นกับแม่เหล็กนะฮะ ติดกันเลย อันนี้เอาไม่ออกครับ ก็ เราต้องแก้ปัญหาโดย อาจจะต้องขึ้นแท่นอัด นะครับแต่ว่าเราต้องถอดชุดนี้ออกก่อน ให้หมดก่อน ก็โอเคครับเดี๋ยวเราก็ เช็คเราคร่าวๆแล้วก็ต้องมี ซีลไม่รั่วคอปั๊มไม่รั่วนะฮะ เดี๋ยวเราก็ เช็คราคาแล้วก็แจ้งลูกค้าก่อน ถ้าลูกค้าเขาโอเคตกลงทำเราก็ เลือกอีกทีนะฮะเบื้องต้นเลยก็อาจจะมีลูกเปลี่ยนลูกปืนสองตลับนะฮะ แล้วก็ เปลี่ยน capacitor ครับผม แล้วก็พันขดลวดใหม่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปต่อไปจะมีอะไรฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ รับรองว่า มีสาระความรู้นะครับ เป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมทุกคนแน่นอน ติดตามไปก่อนครับ